สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพรเถื่อนมนเทียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปสั้นเรื่องกินอย่างปลอดภัยใส่ใจคนรอบตัวค่ะ จุดประสงค์นะคะ ก็เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงการบริโภคอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ กินอะไรอ่ะ
ส้มตำไง
มึงแล้วมึงจะไม่ท้องเสียมันดูแบบเผ็ดอ่ะ
ไม่หรอก
มึงซื้อไป
กินกินไปเถอะ
แต่ถ้ามึงท้องเสีย
เข้าห้องน้ำตุ๊ดตุ๊ด
มึงกูว่าเขาใส่ปลาร้าที่มันแบบไม่พาสเจอไรนะ ไม่งั้นมึงอาจจะท้องเสีย
เออนะของชอบกู
มึงป๊อปไปไหนอ่ะ กูหามันไม่เจออ่ะ
กูเห็นมันนั่งทำการบ้านอยู่นะเห็นมันบ่นปวดท้องอ่ะมันเลยไปเข้าห้องน้ำสองสามรอบแล้ว
กูว่ามันน่าจะเป็นเพราะส้มตำแน่เลยอะเมื่อตอนกลางวันกูเตือนมันว่าอย่าไปกินจะปวดท้องแต่มันก็ยังกินอยู่
ใช่กูก็ว่าอย่างนั้นเราลองหาอะไรให้มันกินดูไหมแบบที่มีกากใยเยอะๆอ่ะ
อืม สลัดไหมล่ะ มันมีทั้งผลไม้แล้วก็ผักด้วย กูเห็นแม่ซื้อมา เอาไปให้มันกินไหม
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยวกูไปเอาไปให้มันกินก่อน
โอเค
เป็นไงบ้างอะมึง
ปวดท้องอ่ะดีน่าจะเป็นเพราะส้มตำปลาร้านั่นแหละ
กูเห็นมึงเข้าห้องน้ำไปหลายรอบแล้วอะ
ท้องเสีย
เออ กูบอกแล้วเห็นไหมล่ะ นี่กูมีอะไรมาให้ นี่
อะไรอ่ะ
สลัด เนี่ย กูหาในเน็ตมาเขาบอกว่า สลัดเนี่ยช่วยในการขับถ่าย เพราะมันมีผักมีผลไม้เยอะ แครอทก็ช่วยบำรุงสายตา ข้าวโพดก็ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือด ถ้ามึงกินไปมันก็ดีต่อสุขภาพ กินนี้ดีกว่า เชื่อกูดิ
อือฮึ
เอ้าไปไหนมา
ไปข้างนอกมา
ไปได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้มันโควิดนะมึง
โอ้โหใส่แมสสองชั้นแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วย
อืมดีแล้วแหละ เออ กูเจอป๊อปด้วยนะ
กูเห็นมันนั่งกินสลัดอยู่อ่ะสงสัยมันไม่อยากปวดท้องแล้วมั้ง
อืม กูเป็นคนแนะนำให้มันเองแหละ มันดีต่อสุขภาพไง เห็นมันปวดท้องบ่อย
อืมเนี่ยกูก็ว่าจะหาซื้อสลัดผักมากินอยู่เหมือนกัน
ๆเออ ดีแล้วแหละ แต่ว่ากินบ่อยก็ไม่ดีนะ ครั้งสองครั้งก็พอต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ว่าจะแบบ กินซีอิไปด้วยนะมันมีอีก อัน
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวอลิสาปินศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่ยี่สิบสี่วันนี้นะคะจะมานำเสนอหัวข้อการอยู่แบบพอเพียงนะคะ บ้านของเรานะคะแบ่งมีเนื้อที่อยู่สี่ไร่แบ่งออกเป็นสามไร่ทำนา และหนึ่งไร่ทำบ่อและที่เหลือเป็นบ้านแล้วก็ปลูกผักสวนครัวตามบ่อนะคะ เราจะเดี๋ยวเราจะพาไปชมผักที่เราปลูกเองไร้สารเคมีนะคะ ไปกันเลยค่ะ ต้นถั่วนะคะที่เราปลูกเองนะคะ ตามคันบ่อของเรานะคะ นี่นะคะกำลังเจริญเติบโตไร้สารเคมีนะคะ ส่วนข้างบ่อนะคะ ก็จะมีผักบุ้งขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เราเก็บไว้กิน แล้วว่าในบ้านของเรานะคะ ก็จะมีผักสวนครัวอีกมากมายเดี๋ยวเราพา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพันศักดิ์สมสวยเลขที่ ยี่สิบห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง วันนี้จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องการอยู่บ้านยังไงในช่วงโควิดให้มีความสุขและปลอดภัย การออกไปข้างนอกอย่างปลอดภัยคืออย่างแรก นี่เจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะช่วยในการฆ่าเชื้อ ฉีดเข้าที่มือ และถู ให้ทั่วมือ และนี่ มาสก์ เอามาปิดปากตอนออกไปจากข้างนอก คือตอนแรกต้องหักลวดก่อน แล้วปุ๊บใส่เข้าไป ดึงให้คลุม เราก็สามารถออกไปข้างนอกได้ แต่อีกสิ่งหนึ่งอย่าลืม เจลแอลกอฮอล์เราต้องพกไปทุกที่ และฉีดทุกสิ่งที่เราจับ ยกเว้นของกิน และในช่วงโควิดอย่างนี้ เราไม่สามารถออกไปไหนจากบ้านได้ และการอยู่บ้านแล้วมันน่าเบื่อ เรามีสิ่งที่ทำแล้วไม่น่าเบื่อค่ะ คือการปลูกผักสวนครัว เช่น มะกรูด มะนาว กล้วย แต่กล้วยไม่ใช่พืชผักสวนครัวนะคะ กล้วยเป็นผลไม้ค่ะ และอยากให้ทุกคนอยู่รอดจนปลอดภัย หลังจากโควิดหายนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภรัตน์แก้วทองพันธ์นะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโควิดนะคะ อยู่บ้านยังไงให้ปลอดภัยจากโควิดค่ะ หนึ่งนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังออกจากบ้านหรือไปไหนนะคะ สอง ล้างล้างมือด้วยเจลหรือสบู่ทุกครั้งนะคะ สาม ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจริยามารศรี วันนี้จะมาพูดเรื่องวิธีการล้างมือด้วยสบู่และเจลค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองฝ่ามือถูฝ่ามือ และถูหลังฝ่ามือทั้งสองข้าง และถูตามซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สามหลังมือถูหลังมือ และถูหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ ขั้นตอนที่สี่ ปลายนิ้วถูฝ่าฝ่ามือ และถูรอบข้อมือ และขั้นตอนที่ห้า ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด
สุดท้ายนี้นะคะ
ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
เราจะรอดจากโควิดไปด้วยกันค่ะ
ครับผมนายมนัสโชค เมฆอานนท์เลขที่สิบเก้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองวันนี้จะมานำเสนอหัวข้อการอยู่ครับส่วนครัวของเรานะครับ ก็จะมีต้นกะเพรา มีโหระพา นี่นี่ก็มีฟักทองที่มันเลื้อยเองนะ แล้วก็มีต้นมะม่วง มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ ฟักทองหมดเลย มีกะเพราม่วง มีพริก มีมะละกอ แล้วก็นี่ เป็นต้นหม่อนแต่ว่ายังไม่ได้ตัดกิ่งมันก็ยังเลยไม่ออกลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงอีกแล้ว อันนี้ก็คือต้นมะม่วงแอปเปิลแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ออกลูก แล้วก็นี่จะเป็นมะกรูด ใบมะกรูด ก็จะมีตรงนู้นเป็น อ่าตะไคร้แล้วก็มีกล้วย มีมะพร้าว ตอนนี้ก็คือบ่อกุ้งของพ่อนะครับ